สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Panda Review นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาแก้ปัญหาสุนัขอึเหลวกันนะครับ เจ้าเดบบี้ของผมนะครับ ปีนี้ก็อายุครบ สิบแปด ปีแล้วนะครับ ปัญหาที่ตามมาเลยนะครับ ก็นั่นก็คือเขาเนี่ยระบบลำไส้ครับไม่ดีแล้วนะครับ เสื่อมสมรรถภาพไปตามอายุนะครับ ก็จะทำให้เขาอึเหลวนะครับ ปวดท้องบ่อย ท้องเสียบ่อยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราเวลาเราไปหาคุณหมอเนี่ยครับ เราก็ต้องฉีดยากันหลายๆหลายครั้งมากนะครับ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ เราพาเจ้าเดฟเนี่ยไปหาหมอเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการถ่ายเหลวเนี่ยถึงสามครั้งนะครับ คุณหมอก็เลยหาวิธีการแก้ไขมาให้เรานะครับ นั่นก็คืออาหารสูตรนี้ครับ Hillside Diet Perfect Digestion นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ อาหารสูตรนี้มันตรงกับบ้านเรายังไง ตอบโจทย์บ้านเรายังไงนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ผลิตจากเนื้อไก่นะครับ และเหมาะกับสุนัขที่มีอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปนะครับ ในสูตรของเขานะครับ จะช่วยปรับสมดุลลำไส้นะครับ ในเรื่องของการขับถ่ายนะครับ ทำให้เจ้าเดฟเนี่ยอึเป็นก้อนนะครับ โดยที่เราทดสอบกันเนี่ยประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เดฟก็จะกลับมาอึเป็นก้อนแล้วนะครับ ไม่ถ่ายเหลวแบบติดต่อกันหลายๆวันนะครับ ทีนี้เนี่ยในสูตรเขาก็จะเสริมพรีไบโอติกด้วย และที่สำคัญนะครับ ขนาดเม็ดของเขานะครับ มีขนาดแค่ สี่คูณเก้า มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเหมาะกับแบบสำหรับเดฟมากๆนะครับ เดฟเนี่ยจะเป็นหมาที่ไม่มีฟันแล้วนะครับ เนื่องจากโดนถอนหมดแล้วนะครับ ในเรื่องของหินปูนเนาะ เขาก็จะกินอาหารค่อนข้างยากนะครับ เม็ดแบบนี้ขนาดนี้นะครับ จะทำให้เขากินอาหารได้ดีขึ้นง่ายขึ้นนะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ก็เพื่อแก้ปัญหาของสุนัขที่สูงวัยของเรานะครับ สำหรับใครที่มีสุนัขที่เริ่มอายุเยอะๆแล้วเนี่ย แล้วพบปัญหาแบบนี้นะครับ ลองปรึกษาคุณหมอดูนะครับ ว่าเปลี่ยนมาใช้สูตรนี้ได้ไหม เหมือนกับที่หมอแนะนำผมมานะครับ และถ้าใครสนใจนะครับ ก็กดลิงก์ที่ผมฝากไว้ที่ไบโอได้เลยนะครับ